สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นปลาเกลื่อนหาดบางแสนปลาลอยมาเกย เกลื่อนหาดบางแสนทำคนไม่กล้าลงเล่นน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จากกรณีที่ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง หลังจากที่ได้โพสต์รูปภาพปลาเกลื่อนหาดบางแสนในตอนเช้า จนหลายคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หรือนี่จะเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพบปลาลอยมาเกยชายหาดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากน้ำเน่า จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ในขณะที่ชาวประมงแย้งว่า แท้จริงแล้วปลาดังกล่าว ติดอวนแล้วลอยหลุดออกมา จึงลอยมาเกยตื้นเต็มชายหาดตามภาพที่ปรากฏ ซึ่งทางเทศบาลตำบลแสนสุขเร่งเก็บซากปลานำไปฝังกลบแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ